วันนี้นะทางแบบ Skibidi Tower Defense นะอัปเดตมาใหม่ทุกคน อัปเดต episode ที่เท่าไหร่วะคือมันมีแต่อีเวนต์อะ Dragon Titan Drill Man อัปเกรดโอ้โห มาเป็นร่างเบลอเบล่าโอ้โหมาในรูปแบบอะไร gem เหรอ gem cape พอดีทุกคน คือตอนนี้คือพี่ฟาร์มไว้ประมาณ 40,000 แล้วคือเดี๋ยวถ้าสมมติว่างๆเดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการฟาร์มแล้วกัน ใช้แค่ 8 ปุ่มในการฟาร์มทุกคนไม่ยากทุกคน อ่ะมีตัว Commander Cameraman แล้วก็มีเจ้า Future Clockman แล้วก็เจ้า Rockstar Titan Speakerman แล้วก็เจ้า Drillman ที่เป็น Dragon ทุกคน โอ้ยตัวละครเดี๋ยวนะ ไม่มี Epic ไม่มี Uncommon อะไรเลยเหรอ มี Mythic ทุกคน เริ่มแต่ Legend Mythic แล้วก็ Godly แล้วก็ Cosmic เปิดก่อนโอ้ยเดี๋ยว 4,000 เดี๋ยวนะ คือปกติเขาจะเริ่มจาก 2,000 ทำไมคราวนี้คือ 4,000 เลยล่ะ พี่ว่าครั้งนี้พี่อาจจะได้เล่นแค่ Mythic ก่อนแล้วกันนะ พี่ มันใช้เงินค่อนข้างเยอะทุกคน ใช้ gem เนี่ยค่อนข้างเยอะ เปิดมา พอ Mythic หน่อย Mythic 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 พอเลย Mythic พอเลย โอ้โหทำไม Legend มันตรึมอะไรขนาดนี้ โอ้โห Legend Legend ทำไมมันได้จะ Legend โอ้โห Legend พี่ว่าพี่จะเอาเก็บไว้เล่นคลิปหน้าหน่อย อ่ะ มา เปิดต่อ Mythic Mythic เพื่อนขอ Mythic ตัวเดียว Mythic คลิปนี้พี่อยากเล่น Mythic มากๆเลย Mythic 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 หมดไปแล้ว 8,000 งอมๆเลย อ่ะ เปิดอีก Mythic เพื่อน Mythic Godly ก็ได้นะ ออกปุ๊บ Godly คือลิ Godly เลย เอาไหม Mythic เพื่อน เฮ้ย โอ้โห3แพ็ค Legend ล้วนครับพี่น้อง นี่พี่มี game pass จริงใช่ไหม โอ้โห เอาจริงดิ อ่ะ อีกรอบหนึ่ง Mythic หน่อยเพื่อน Mythic Mythic หน่อย Mythic โอ้โห Legend ล้วนๆเหงื่อแทบตก โอ้โห Godly Mythic ไม่ออกแต่ออก Godly อ่าฮะ เจ้า Rockstar Titan Speaker Man มี 900 ตัวอ่ะฮะพี่ลองเล่นหน่อยแล้วกัน เจ้า Rockstar Titan Speaker Man นะ เป็นระดับ Godly DPS 750จนถึง 37,000 damage 1,500จนถึง 25,000 เอ้ยทำไม DPS กับ damage มันไม่เท่ากันวะ แปลกแฮะคราวนี้ ระยะ 20จนถึง 40 cooldown 2จนถึง 0.67 วิ ในส่วนของ skill ก็คือจะทำการโซโล่กีตาร์หรือเปล่า จะทำการดึงส่วนของกีตาร์ออกมาจากขวานเป็นเวลา 10 วิ แล้วก็จะทำ damage ให้กับจะทำ damage ในระยะรอบๆวงของพี่แกเขาใช่ไหม แล้วก็ใครที่โดน damage แล้วก็ตายไปจะทำการระเบิดตัวตายหรือเปล่า อันนี้พี่ไม่เข้าใจนะ <laughs> พี่อธิบายผิดพี่ขออภัยด้วยกัน ตัวละครตี2วิเหรอต้นเกมค่อนข้างที่จะช้ามากเลยนะพี่เอาตัวนี้ออกอันนี้ออกนี่ออกนี่ออกนี่ออก แล้วก็เอา Godly มา เอาอันนี้ออก Godly เอานี่ออก เจ้าโซน่า1ตัวแล้วก็ตัวปั๊มสตัง1ไฟฉาย1ตัว เดี๋ยวนะเราขาดตัวอะไรอ่ะไททัน1ตัวแล้วกัน ไปทุกคนเล่นในโหมด Desert แล้วกัน แปะสำหรับใครนะที่กำลังมองหาแอปพลิเคชันที่ช่วยเรื่องของการฟาร์มและการ AFK เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย UGPhone เพราะว่าแอปนี้นะจะช่วยในเรื่องของการฟาร์มและการ AFK เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย และสามารถ AFK โดยที่เราจะปิดหน้าจอหรือว่าจะเปิดหน้าจอค้างไว้ก็ได้ แถมถ้าสมมติทุกคนนะโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะทุกคนจะได้เพชร488 เม็ดสามารถนำไปแลกเป็นส่วนลดหรือว่าชั่วโมงฟรีก็ได้นะทุกคน แล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่ UVP นะจะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี 4 ชั่วโมงทุกคนนะสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย พี่ลองเล่นในโหมด hard ก่อนแล้วกัน ถ้าสมมติตัวละครมันดีเกินไปอะไรอย่างนี้เดี๋ยวพี่ค่อยไปเล่นในโหมดinsane แล้วกันนะ ตัวละครใช้เงินวาง 1,500 ค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยอ่ะวางเจ้าโซน่ามาต้นเกม จุดปั๊มตัง1 2เคลียร์ได้ไหม น่าจะเคลียร์ได้มั้งอ่ะ ไฟฉาย1ตัวจุดปั๊มสตังอีก1ตัวรอเงินแป๊บหนึ่งเอาวางมาอัปเกรดมา100 100 100แล้วก็100ต้นเกมไม่ยากทุกคนอัปเกรดมา250ตัวใหญ่ปะ เอ๊ะ <laughs> มันไททันยังไงเนี่ยเขียนว่าไททันสปีกเกอร์แมนแต่ว่ามันโอ้ตัวกระติดเดียวมันพอๆกับโอ้ย น่าหงุดหงิดจริงๆเลยอ่ะวางมา ตียังไงครับใช้ขวาน เหวี่ยงตีทีละตัวเหรอโอ้โหอัปเกรดมา150ตีทีละตัวทุกคน ถามว่ามันดีไหมหรอมันก็ไม่ได้ดีมากนะส่วนตัวพี่อัปเกรดมา350 300 300แล้วก็300โอ้ยถ้าสมมติตีทีละตัวนี่ยากนะทุกคนกว่าพี่จะเก็บเวลได้ประมาณ10เวลนี่คือโอ้โหเป็นชาติเลยอะอัปเกรดมา 1,000 1,000 1,000 แล้วก็ 1,000 ไหวไหมอัปเกรดมา 1,200น่าจะไม่ไหวนะเดี๋ยวพี่วางเจ้าโซน่าเพิ่มนี้แล้วก็อัปเกรดมา อ่ะฮะ โอ้โห ทำไมมันผ่านไป easy จังวะอันนี้โอ้โหเลือดเต็มอ่ะน่าจะต้องปล่อยทุกคนแตกไหมอ่ะ อันนี้พี่ไม่แน่ใจอ่ะปล่อยเข้าบ้านแตกเปล่าอ่ะ เคลียร์ไปเคลียร์ไปอัปเกรดมา 2,000 2,000 2,000 แล้วก็ 2,000 อัปเกรดมา 3,500 3,500 3,500แล้วก็ 3,500อ่ะอัปเกรดขั้นแรกนะใช้เงิน 3,000 อัปเกรดมาเลย เพิ่ม damage เป็น 3,000 เพิ่มระยะวงมา25ลด cooldown ไป1.233 วิเอ้ย 1.33 วิ ลดไปแค่นิดเดียวเองอ่ะค่าเราไปใช้เงิน 5,000 อัปเกรดมาเลย เพิ่ม damage เป็น7,500เพิ่มระยะวง30ลด cooldown ไปเหลือ1วิ เพิ่มตรงไหนไหมเอ๊ทุกคนเดี๋ยวตัวละครมันคล้ายๆกับไอตัวแฮกเกอร์ใช่ไหม ที่พี่เล่นไปล่าสุดตอนนั้นน่ะ มันเหมือนก๊อปกันมาเลยอะ <laughs> แทบจะไม่มีอะไรต่างกันเลยนะ อ่ะค่าเราไป10,000เกมมาเพิ่ม damage เป็น 15,000 เพิ่มระยะวงมาสามารถลดดาวไป 0.67 วิ หลุดไม่น่าตรงนู้น อัปเกรดมา7,500 โอเคไม่หลุดต้องเคลียร์ข้างหลังก่อนทุกคนไม่งั้นนี่แย่อ่ะค่าระบายได้เช่นกัน 15,000 อัพเกรดไปเลย เพิ่ม damage เป็น 25,000 เพิ่มระยะวง40ลูกดาวไป 0.67 วิ ตันแล้วทุกคน ไม่เพิ่มอะไรเลยหัวอยู่ตรงไหนเนี่ย จะบอกว่ายังไงเดียวคือตัวละครมันแทบจะไม่มีอะไรน่าสนใจนะ Godly ตัวนี้อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาต FK จุดหนึ่ง wave ที่39เลยกันมันจะต้องเสียเวลามากทุกคนไป
Don't know what to do, how to do it. Know that I should leave, but I hate it. I know that you're not.
อ่ะ wave 38และดีนะพี่เอา Godly มาด้วยไม่งั้นนี่แย่ทุกคน คือจะบอกว่าไงดีวะ ตัวละครบาได้แค่2ตัวโอ้ย จะว่าตายคือตัวละครไม่ได้ดีอะไรเลยนะแต่วางได้แค่2ตัวหมายความว่ายังไงเนี่ย หรือว่ามันเป็นเพราะ Godly หรือเปล่ามันก็เลยวางได้แค่นั้น ใช่ไหม โอ้โหคือตอนนี้เลเวล4แล้วว่าเลเวลขึ้นช้ามากทุกคน คือ จะบอกว่าไงดีว่าคือตัวละครมันไม่ได้ดีเลยอะแต่ว่าวางได้แค่2ตัวมันก็ค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันมากเลยนะ อ่ะ ตี 20,000 แต่ตี 0.5 วิ 0.6 ดิ wave 40 แล้วน่าจะเคลียร์กันไม่ได้ทุกคนถ้าสมมติพี่ไม่ได้เอาแบบพวกไอ้ไททันมาด้วยอ่ะ อ่าฮะอันนี้เจ้าไซแอนใช่ไหมน่าจะเคลียร์ได้ อ่ะเดี๋ยวพี่อัปเกรดตรงนี้หน่อยอ่ะตันแล้วใช่ไหม อ่ะโอเคทุกคน easy มั้ง <laughs> เฮ้ยอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเก็บในส่วนของเลเวลไอ้เจ้าล็อกสตาร์ก่อนแล้วกันให้มันเลเวล10ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตัวละครมันค่อนข้างที่จะตีช้ามากเลยน่าจะใช้เวลาเก็บเลเวลสักประมาณ 2-3 รอบทุกคนอ่ะพี่ขออนุญาต AFK ยาวเลยกันไป
Just one more night. One more night. Don't know what to do, how to do it. Know that I should leave, but I hate it. Know that you're not, know that you're not the right one. Hold me like you hold me, and if it's over, let's pretend for one more night, for one more night. It's just too hard to move when you're standing right there. It's just too hard to walk away and leave you like that. Can we give it one more night? Just one more night.
เหลือแค่ประมาณ300เท่านั้นพี่ก็จะได้ใช้ skill แล้วโอ้โหบอกเลยว่าเล่นไป5เกมทุกคน5เกมลองดูโซโล่กีตาร์ให้ดูหน่อยสิ ก็คือว่าใครที่อ๋อพี่เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงให้วางแค่2ตัวเพราะว่า skill มันโกงใช่ไหม ใครที่เข้ามาในระยะวงของพี่แกเขาคือมันจะโดน damage ทั้งหมดทุกคน เหมือนตีเป็น LE เฮ้ย นานนะ10 วิเลยใช่ไหมถ้าสมมติพี่จำไม่ผิดอ่ะ โอ้โหดีนะดีนะ แต่มันก็ดีแค่ skill อะเข้าใจไหมเข้าใจไหมว่ามันดีแค่ skill อะแต่มันวางได้แค่2ตัวประเด็นทุกคน อะ แนว โอ้โหนี่ไงเดี๋ยวนะมันทำอะไรวะดีกีตาร์ <laughs> ดีกีตาร์ <laughs> เอาโอเค อ่ะประมาณนี้ทุกคนอ่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แหละฮะ สมมติไม่ได้เลยฮะ